สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 3 EP และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 เวสต์แฮมกับบอร์นมัธ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป เวสต์แฮมกับบอร์นมัธศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอน 2:30 สนนราคาให้เจ้าบ้านเวสต์แฮมต่อปอปา-5 หรือ ก็อาจจะเจอราคาเสมอก็ได้มี2ราคา แต่ด้วยความที่มี2ราคาผมเลยจัดราคาที่แพงสุดมาเลย ปอปา-5 เอาแบบ ชัดๆกันไปเลยว่าจะยังไง เวสต์แฮมกับบอร์นมัธโดยชื่อชั้นทีมแล้ว ผมยกให้เวสต์แฮมมีความเหนือกว่าเล็กน้อยนะ ผลงานในตารางลีกตอนนี้ เวสต์แฮมเจ้าบ้านอยู่อันดับที่6ของตาราง มีอยู่35คะแนน เป็นทีมอันดับเขาเรียกว่าอะไรอันดับสุดท้าย ที่แยกออกมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งหลังจากที่กลุ่มแรกมันเป็นกลุ่มนำกลุ่มนำก็คือพวกที่มีเลข4นำหน้าเป็นกลุ่มนำมี5ทีม ยื้อแย่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยื้อแย่งยูโรป้าลีก ยื้อแย่งแชมเปี้ยนลีกอะไรก็ว่ากันไป ส่วนกลุ่มเวสต์แฮมนี่ก็ สิ่งที่ต้องพยายามคือจะพยายามทำยังไงให้ตัวเองขึ้นไปเป็น ทีมที่มีเลข4เหมือนกัน เพราะไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะวนเวียนได้แค่ประมาณยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนพวกเขาหวังจะไปให้ถึงได้อยู่แล้วเพราะว่ามันยังมีเกมลีก ให้ได้กอบ เรียกว่าเก็บเกี่ยวอีกมากมาย ในขณะที่บอร์นมัธอยู่อันดับที่13ครับ มีอยู่25คะแนน ขอจัดให้บอร์นมัธเนี่ยเป็นทีมกลุ่ม เป็นทีม กลุ่ม กลางตารางก็ได้อะ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันมีทีมที่คั่นกลางระหว่างพวกเขากับทีมโซนตกชั้น อยู่ค่อนข้างหลายทีม แล้วก็คะแนนค่อนข้างจะไปรองพวกเขาอยู่พอสมควร บอร์นมัธเองก็เป็นทีมที่บทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เหมือนกัน บทจะเก่งก็เก่งแบบเก่งเหลือเกิน ทีมยงทีมใหญ่พี่แกเก็บได้เฉยอะ แต่บทจะแย่ก็แย่เลย เจอทีมไหนก็แพ้ได้ นะบางเกมน่าจะเล่นดี ก็เละเทะให้เห็นบ่อยเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ นี่คืออันดับและคะแนนในตารางลีกนะเล่าสู่กันฟังก่อน นะสำหรับเวสต์แฮมกับบอร์นมัธนะเป็นข้อมูลพื้นฐาน ที่ก็ควรทราบไว้ นะเอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจไง ผลงานล่ะผลงาน5เกมหลังสุดของเวสต์แฮม ปรากฏว่าชนะ1เสมอ3แพ้1บอกเลยว่าผลงานแบบนี้ถ้าท่านใดลงทุนที่ราคาเสมอเวสต์แฮม ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ play safe นะถ้าไม่บ้าบอคอแตกเหมือนผมนะประเภทแบบ ราคาเสมอมันได้ตังค์น้อยอะไรประมาณนั้นปลาแล้วพลาดดีกว่า นะได้เต็มไปเลยมันได้เต็มก็เสียครึ่งยอมเสี่ยงเสียครึ่งแลกกินเต็มอะไรประมาณนั้น การลงทุนของเวสต์แฮม ปรากฏว่ากำไรไปเกมครึ่งขาดทุน2เกมจอ1เกม หากล้มกบนี่แล้วขาดทุนนะเข้าเนื้อ อาจจะเข้าไม่มากแต่เข้าเนื้อ ก็ พอเข้าใจได้นะครับผลงานแบบนี้นะเสมอ1ชนะ1เสมอ3แพ้1อ่ะ ในขณะที่บอร์นมัธทีมเยือนผม คิดว่าพวกเขาดูดีกว่านะในแง่ของผลงาน เพราะใน5เกมหลังสุด พวกเขา ชนะได้ถึง3เกม ขาดทุนแพ้ไป2เกม แต่อย่างไรก็ตามพอในแง่การลงทุน กำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่ง อ้าวห่างล้มกบหนี้แล้ว ก็เสียเหมือนจะมาเลย เสียไม่เยอะหรอกแต่เสียไม่มีกำไรใน5เกมหลังนะถ้าลงทุนตามบอลมัดมายาวๆ5เกม เหมือนกันเลย ก็ต้องมองนะครับว่าในแง่ของผลงาน ก็ใกล้เคียงกัน นะอยู่ที่มุมมองจะมองแบบไหน นะเวสต์แฮมแม้จะชนะน้อยกว่าบอร์นมัธแต่พวกเขาก็แพ้แค่เกมเดียว ในขณะที่บอร์นมัธชนะเยอะกว่าแต่ก็แพ้ไป2เกม การลงทุนก็อย่างที่บอกครับ หักไปหักมาแล้วก็ขาดทุนด้วยกันทั้งคู่ ส่วนสถิติการเจอกัน5 ครั้งหลังปรากฏว่าเวสต์แฮมชนะไป3ครั้งครับ บอร์นมัธชนะ1ครั้งครับแล้วก็เสมอกันไป1ครั้ง ซึ่งบังเอิญเหลือเกินว่าเกมเดียวที่บอร์นมัธชนะนั้นมันเป็นเกมอุ่นเครื่อง เกมอุ่นเครื่องย่อมไม่มีความแน่นอน ความจริงจังอาจจะไม่เท่ากับเกมลีกแน่ๆเพราะนั้นถ้าเราวัดเฉพาะในเกมลีกเนี่ย ก็ต้องพูดว่าใน4เกมหลังสุดเวสต์แฮมเจอบอร์นมัธไม่มีแพ้เลย นะชนะ3เสมอ1ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าทำไมผมถึง เลือกที่จะอยู่เวสต์แฮมในราคาปอปา-5เลย พอภาพรวมๆเนี่ย จากข้อมูลพื้นฐานนะเอาเฉพาะจากข้อมูลพื้นฐานก่อนนะ ผมคิดว่าเวสต์แฮมจะไม่แพ้เป็นพื้นอ่ะคือไม่หลุดแพ้คาบ้านอ่ะ แต่จะเอาชนะเพื่อกินเต็มด้วยหรือเปล่าน่ะก็คงต้องลุ้นกัน ส่องพูดูแฮนดิแคป ดูที่ว่าเจ้า5รายเนี่ยเขามองยังไง อยู่ในทิศทางที่ชอบใจหรือเปล่า ตัวพูวันนี้เป็นลักษณะเสียงข้างมาก4-1ทั้ง3ช่องนะ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านเวสต์แฮมเชื่อใจเวสต์แฮม 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอไม่กลัวเหรียญเสมอ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลมัดไม่กลัวบอลมัดเพราะนั้นภูเลือกอยู่กับเวสต์แฮม แฮนดิแคปปอปลาอย่างที่บอกครับผมเลือกปอปลาลง5ไม่เลือกราคาเสมอเวสต์แฮม นะแต่ท่านใดจะเลือกราคาเสมอเวสต์แฮมก็ได้นะมันก็ play safe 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 มากเลย แล้วแต่ท่านเลยนะอันนี้เรื่องของตัวท่านเลยชอบแบบไหนจัดแบบนั้น ผมก็ให้ตามข้อมูลแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมจะลงทุนตัวนี้อย่างนี้ยังไง นะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านไป ในราคาปอปลาลบ5ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายยังคงเลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้าน เวสต์แฮม ปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ช่องบอลรองบอลมัดถูกปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดจากเจ้าทั้ง5รายเหมือนกัน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ เกมนี้คงต้องเลือกอยู่ต่อเวสต์แฮม นะวันนี้ขอเลือกอยู่กับคุณค้อนสายฟ้าครับ อยู่เจ้าบ้านครับและอยู่ในราคาปอปลาลบ5ด้วย นะด้วยเชื่อว่า ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็เสียครึ่งถ้าชนะได้ก็กินเต็มนะเอาหูไปแลกหัวยังไงก็ต้องวัดนะครับนะนักเลงลงทุนอยู่แล้ว อยู่ต่อเวสต์แฮมครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้อยู่ต่อเวสต์แฮม สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ